เอาเลยครับนะ ก็ของร้านน้าเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวน้องจะออกรถอยู่เดี๋ยวจะพาน้องมาเปลี่ยนด้วยครับ
ออกป่ะ
ออกเดือนหน้าออกเดือนพฤษภาครับ
โอเครู้เรื่อง
อีซูสีขาวครับ
อีซูสีขาว
สีขาวแบบนี้ครับ
ต้องจัด บอกเลยเดี๋ยวออกกล้องหน่อย ต้องมาใช่ไหม
รับปากครับว่าพามาแน่นอน
ต้องร้านนี้ใช่ไหม
ร้านนี้ครับต้องน้ากมลอย่างเดียวครับ
<laughs> มาแล้วจบ
ใจดีด้วยครับ
ครับสม คำล่ำลือ วันนี้มาเจอตัวนี้ก่อนครับ Legender ตัวท็อปล่าสุดมั่งโคตรสวยเลยสี blue limited ครับนี่นะดูให้ดูครับ ออฟศูนย์ยาง AD ฝากระโปรงวันซ่า วันนี้จะมาเติม ท่อ HKH ครับนี่ครับ โคตรหล่อครับสวัสดีช่วงบ่ายๆครับร้อนชิบเผงเลย โอ้โหหล่อมากครับคุมโทนได้สวยมากครับแล้วก็จริงๆแล้วสไตล์นี้นะก็ยังไม่ค่อยเจอแต่ได้ ลงไปแล้วครับคือมันลงตัวมากนี่เลยครับนี่เลยแบบนี้ที่ร้านก็มีนะ มัน โอ้โหหล่อหล่อครับหล่อเดี๋ยวนะพาไปดู Isuzu 2020 แปลงหน้าสีส้มนะครับสีส้มหล่อ หล่อมากเดี๋ยวคันนี้ก็จะไปเติมท่อใส่ท่อ ตั้มเอาคันนี้ไปใส่ท่อ HKH ไปครับผมสวัสดีครับทุกคน สวัสดีด้วยนะครับลำนี้ก็ MU-X เสร็จแล้วลำนู้นก็ MU-X เสร็จแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับลำนี้ก็ MU-X เสร็จแล้วครับอีซูซุอึ้งมันไต่สาย4นะครับ ไม่รู้ว่า FC ดูอยู่ป่ะครับตอนนี้ก็ฝากระโปรงม่อนซ่า F1 ล้อแบนนะ ยางนี้ต่อจบลำนู้นก็ เป็นตัว standard นะครับเป็นตัว low สุดก็ล้อ TE 37ยาง nitto จบหมดแล้วมา นี่ครับอึ้งวันไต่ นี่ก็ KM6 ครับอึ้งวันไต่สาย4ครับผมก็ กำลังจัดโหลดอยู่นี่ครับ อ้าวนี่อีลำหนึ่ง นี่อีลำหนึ่ง นี่งบแสนกว่าครับเดี๋ยวมีเติมของครับนี่เลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วมา เดี๋ยวนะพาไปดูครับอีก2ลำที่เหลือนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ร้อน อย่างร้อนนี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวนะ ยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ปะดูสีส้มแปลงหน้ามิว ใช้เวลานานไหมไม่นานครับไม่นานครับไม่นานเลย นี่ครับ จัดไป2ลำครับสายแปลง นี่ฮะนี่ก็เป็นตัวสีส้มนะสีส้ม สีส้มจริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวสูงตัวนี้ก็น่าจะเป็นของอึ้งวันไต่แจ้งวัฒนะครับนี่ครับแปลงหน้ามิว ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอันนี้ก็แปลงหน้ามิวนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับเสร็จทุกลำก็เดี๋ยวจะเติมอะไรครับ <coughs> นี่ครับฝากระโปรงม่อนซ่า F1 RE 30เท่าไหร่ครับ RE 30 5รูหรือ6รูครับน้ำมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ นี่ครับหล่อๆครับนี่เลย คือจริงๆแล้วอากาศมันน่าจะร้อนนะครับนะกลัวว่าพอไลฟ์ไปแล้วกลัว แบตมันจะร้อนโทรศัพท์มันจะร้อนนี่ครับ ฟิล์มฟ้าใสน่าจะอยู่มัน 3,500 นะครับ 3,500 บาท อันนี้ก็จะเป็นล้อแท้เลนโซ่เลยครับ2ลำเลยครับD1 FC ครับขายดีมากบอกได้เลยขายดีมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเฮ้ยอุ้ย นี่มองนี่ลูกพี่มองไม่เห็นนี่ไปใส่ตูดมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห คนหล่อเลยอะ แล้วไปจูนสำนักนี้มาด้วยเหรอ สำนักนี้ดังนะ โอ้โห คนหล่อเลยอะ นี่คือเป็นตัว Legender ที่หล่อมากครับนี่เลย โอ้โหยังหล่อว่ะเฮ้ย สวยมากแล้วก็ตัวนี้คือน่าจะเป็นตัว Blue Limited ด้วยนะครับนี่ครับ Blue Limited นี่สีน้ำเงินครับยาง AD08 สวยมากครับสวยมากนี่ครับอย่างหล่อเลยครับจะบอกให้คือ แล้วยิ่งเป็นรถสีน้ำเงินนะไอ้สีแดงนะฮะสีแดงโคตรสวยว่ะสวยมาก สวยมากครับ คือจริงๆแล้วก็จัดไปที่ร้านน้านะครับวันนี้จะมาเติมท่อ หล่อมากครับนี่เลยครับโทนดำคุมโทนได้สวยมากครับคือจริงๆแล้ว Legender มันจะมีหลังคาดำอยู่แล้วครับ ใส่ฝากระโปรงเข้าไปนี่โอ้โหเพิ่มความดุดันครับ ไม่ต้องจองครับร้านน้ามาได้ตลอดครับมาได้เลยครับอย่างเมื่อเช้านี้ก็ประมาณ10กว่าลำ20ลำก็ไม่นานครับมาได้เลยลูกน้องน้าเยอะครับ อันนี้ก็เป็น FC เมืองกาญนะฮะจบรอ โหลดย้ายแหนบ24นี่ครับจบรอเลย นี่ครับ โช้ค Profender mono 4ต้น นี่จบรอครับ ลูกพี่มาจากไหนเนี่ยลูกพี่มาจากไหนนี่ ลูกพี่ นี่ครับก็จบรออันนู้นก็จบรอ ก่อนที่โทรศัพท์นะมัน อากาศร้อนงี้ก็คือเดี๋ยวมันจะตัดนะฮะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์ก็เปิดปกตินะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ใครที่จะมาพรุ่งนี้ รับรองได้เลยครับ มันแน่นอนมีจัดโปรแน่นอนครับ ได้เลยพี่งบเท่าไหร่ว่ามาเลยเดี๋ยวจัดให้อ้าวยางพี่หนุ่ยไปแล้ว จัดเลยจัดให้พี่หนุ่ยหน่อยครับนี่ครับพี่หนุ่ย อีซูซุเมโทรวันนี้มาจัด อันนี้ก็คืออีซูซุเมโทรนะอาจจะมาเอารถที่บริษัทมาทำ
ใช่ครับ
ใครที่จะไปออกรถที่เมโทรไปลอง test ได้เลย ลองขับได้เลย
นี่ครับคันนี้ครับที่น้าทำ ไปลองได้ครับ
ไปลองได้คือไปลองการโหลดการอะไรว่าขับนิ่มดีหรือเปล่า
ครับผม
เมโทรครับก็ไปติดตามกันดูครับ ครับผม เนี่ยมาอีลำแล้วนะครับนี่รีโว ครับผมโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไงเดี๋ยวนะขอทำงานแอดมินไม่มาทำงานอาจจะมีน้าอยู่คนเดียวก็อาจจะช้านิดนึงตอบมั่งไม่ได้ตอบมั่งก็ขออภัยด้วยนะครับก็ใครที่จะถามอะไรก็คือโทรหาน้าเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวน้าจะตอบให้นะครับโอเคนะครับทุกคนสวัสดีครับ